ถามว่ามันมีไหมคนที่บริหารจัดการชีวิตแบบไม่มีเงินให้มีความสุขมันมี แต่โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นปัญหาหมดแหละ อย่างน้อยๆเงินมันก็ทำให้มันมันเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่เงินมันดันทุกอย่าง แต่เราคุยกันว่าความรวยมันเลยเป็นการจิตของโน้ตแล้วบอกมาร์กเลยความรวยคือความจำเป็น
หนึ่งสอง
ความรวยคือความจำเป็น
หนึ่งสอง
เราไม่จำเป็นต้องรวยค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมว่า
หนึ่ง หนึ่ง
ไม่ที่ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังเลยนะ คุยกันเลยว่าเรามาทะเลาะกันด้วยเงินสิบบาทนี่หรอ พี่หนุ่มถามว่าเราจะมาทะเลาะกันด้วยเงินสิบบาท ซื้อพวงมาลัยโน้ตชอบไหว้พระ
ทดสอบ
โน้ตซื้อทีละห้าพวงพี่หนุ่มบอกว่าเรามีเงินอยู่เหลือแค่
หนึ่งสอง
เราต้องไปทำบุญทุกสัปดาห์ โน้ตไปทำบุญโลงศพสัปดาห์ละสี่สิบบาท อะไรก็ช่างที่โน้ตต้องได้ไปทำบุญ คือโน้ตทำบุญสัปดาห์ละสี่สิบบาท ขับรถพาไปทำบุญโลงศพสี่สิบบาท แล้วบางทีซื้อพวงมาลัยกลับมาบ้าน พี่หนุ่มไม่ซื้อพวงเดียวโน้ตซื้อสามพวงห้าสิบ โดนด่า แกบอกว่า เงินก็ไม่มีจะไปซื้ออีก
ทดสอบ
เงินเหลือน้อยจะตายอยู่แล้ว ห้าสิบบาทเนี่ย คือข้าวหนึ่งมื้อไง
ทดสอบ หนึ่งสอง
เพราะว่าหนึ่งเลยห้าสิบบาทของเราเมื่อก่อน มันคือข้าวหนึ่งมื้อที่เราจะต้องกิน ทุกคนนึกออกปะ อืม ทุกคนจะต้องกิน พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าเราเอาห้าสิบบาทไปซื้ออย่างอื่น เราจะต้องอดข้าวหนึ่งมื้อ แต่ในตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำบุญไปก่อน เราเป็นคนชอบทำบุญ ทำบุญไปก่อน เดี๋ยวบุญนำพาอะไรมาให้เราเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ทะเลาะกันเป็นแบบใหญ่นะขึ้นรถ ก็มาคุยกันว่าชีวิตคู่เรามาทะเลาะกันเพราะเงินสิบบาทเพื่ออะไร ทำไมเราไม่แบบ บางทีเงินร้อยหนึ่งสองร้อยมาทะเลาะกัน เราเลิกทะเลาะกันด้วยเรื่องพวกนี้แล้วเรามาหาเงินกันดีกว่า อืม ใช่ ร้อยห้าสิบบาททะเลาะกัน คือคุณเป็นไหมไม่รู้นะ ตอนนั้นเลยแบบ ตอนนั้นที่มันรุนแรงสุดเลยสำหรับโน้ตเลย ไปกินข้าวเว้ย เออ เขามีใครอยากฟังไหม ก่อนจะไปส่งเข้าเรียนคลาส
อยากฟังค่ะ
มีใครอยากฟังไหม
อยากฟังค่ะ
มีใครอยากฟังต่อผิดเก้าเก้าไหม
อยากฟังค่ะแม่โน๊ต
คืออยากฟังเล่าให้เป็นแรงบันดาลใจ ตอนนั้นที่ตัดสินใจลาออกจากความจนเลยคือโน้ตเป็นคนชอบกินชานมไข่มุก พอเสร็จปุ๊บเนี่ย จะซื้อชานมไข่มุก วันหนึ่งไม่มีสิทธิ์จะซื้อ เพราะว่ามีสิทธิ์กินกาแฟได้แค่วันละแก้ว เพราะมีงบสามร้อยต้องกินข้าววันละกันสองมื้อเนาะ สักสามสองคน ถ้าเรากินชานมไข่มุกปุ๊บ เราจะไม่เหลือเงิน พี่หนุ่มจะไม่ให้โน้ตกิน แล้วเราก็รู้สึกว่า แก้วละสามสิบบาท ข้าวราดแกง ถ้า สั่งอาหารเมื่อก่อนไปเรียนที่ตึกพระรามเก้า ข้าวราดแกงจานละหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างสามสิบ สองอย่างสี่สิบ แล้วเราเป็นคน